ดินที่ดีคือปุ๋ยที่ดี ปุ๋ยที่ดีใช้แล้วดินต้องมีไส้เดือน เป็นนวัตกรรมที่กำลังใช้กันอย่างแพร่หลายแล้วในขณะนี้ เกษตรกรหลายคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เช่นเดียวกับเกษตรกรท่านนี้ ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นช่างรับเหมาก่อสร้าง แต่สุดท้ายเปลี่ยนชีวิตมาเป็นชาวสวนยางพาราในภาคใต้ เชิญรับชมและรับฟังได้ในทอชทีวีดินเปลี่ยนชีวิตตอน สวนยางเมืองคอน
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับซึ่งรายการทอชทีวีดินเปลี่ยนชีวิตในสัปดาห์นี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูชีวิตเรื่องราวของเกษตรกรท่านหนึ่งครับที่ในอดีตนั้นเขาเป็นช่างก่อสร้างมาก่อนกว่า 20 ปี แต่ใน 20 ปีที่ผ่านมานั้นไม่ได้สร้างความสุขให้กับเขาเลยครับเจอมรสุมชีวิตต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาคนงานเรื่องถูกโกงค่าจ้างมานับไม่ถ้วนแต่สุดท้ายเขาได้เปลี่ยนชีวิตตัวเองมาเป็นชาวสวนยางพาราอย่างเต็มความภาคภูมิด้วยดินที่ดี และจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็เป็นสวนยางพาราของเขากว่า 8 ไร่นะครับ และที่สำคัญดินที่นี่นะครับคุณผู้ชมต้องขอบอกเลยว่ามีความอุดมสมบูรณ์มากๆมีไส้เดือนเยอะมากๆเช่นกันครับ เรื่องราวทอชทีวีดินเปลี่ยนชีวิตในสัปดาห์นี้จะน่าสนใจและน่าติดตามเพียงใดมารับชมพร้อมๆกันเลยครับ
ประเทศไทยเป็นประเทศที่เติบโตมาด้วยเกษตรกรรมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โดยมีเกษตรกรเป็นรากแก้วคอยหล่อเลี้ยงชีวิตผู้คน แม้จะเป็นอาชีพที่อยู่รั้งท้ายอันดับความนิยมในสังคมไทย แต่สำหรับพวกเราแล้ว อาชีพเกษตรกรผู้ให้ชีวิตนี้ คือพ่อและแม่ที่ให้กำเนิดและหล่อเลี้ยงทุกอาชีพบนโลกใบนี้ พืชเศรษฐกิจหลักที่สำคัญของประเทศไทย นอกจากข้าว อ้อย ข้าวโพด และมันสำปะหลังแล้ว ยางพาราก็เป็นพืชที่สร้างรายได้เข้าประเทศเป็นอันดับต้นๆ เช่นเดียวกัน แม้ในปัจจุบันนี้จะมีการปลูกกันอย่างแพร่หลายเกือบทุกภาคของประเทศ แต่พื้นที่สวนยางที่ถือว่าเป็นต้นแบบจริงๆ คงหนีไม่พ้นภาคใต้ด้ามขวานของไทยนี่เอง นี่คือภาพแมงมุมกำลังถักทอใยเพื่อทำรังของมันอย่างปราณีตสวยงาม เป็นสถาปัตยกรรมของธรรมชาติที่มหัศจรรย์ ราวกับถูกคำนวณมาแล้วด้วยนักคณิตศาสตร์ แต่เชื่อหรือไม่ว่า ภาพนี้คือศาสตร์ของเกษตร ที่เกิดขึ้นเพื่อคอยทำหน้าที่ดักจับแมลงในสวนยางพาราของเกษตรกรท่านนี้ โดยไม่ต้องพึ่งพายาฆ่าแมลง วันนี้ทีมข่าวของเราได้ลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อไปติดตามดูไส้เดือนทำสวนยางครับ ชำนาญขวัญศรีอายุ 60 ปีผู้นี้กำลังคว่ำถ้วยรองน้ำยาง เพื่อระบายน้ำที่ขังอยู่ในถ้วยออกไป เนื่องจากช่วงนี้มีมรสุมพัดผ่านเข้าพื้นที่ภาคใต้ติดต่อกันหลายวันทำให้เขาไม่สามารถกรีดยางได้ เนื่องจากน้ำยางจะไม่ไหลลงถ้วย แต่กลับไหลลงบริเวณข้างลำต้นลงสู่พื้นดินแทน แต่มรสุมจากธรรมชาตินั้นสามารถพยากรณ์เพื่อเตรียมรับมือได้ แต่มรสุมของชีวิตส่วนใหญ่แล้ว จะมาโดยไม่ทันได้ตั้งตัว และจะเกิดขึ้นอย่างยาวนาน จนผู้คนเกิดความท้อแท้สิ้นหวังไร้กำลังจะต่อสู้ ปูมหลังของเกษตรกรท่านนี้ก็เช่นกัน ในอดีตเคยเป็นช่างก่อสร้างมาก่อน สามารถสร้างบ้านหรืออาคารต่างๆ ได้มากมายตามความต้องการ รายได้ในขณะนั้นค่อนข้างดีเลยก็ว่าได้ มีเงินส่งเสียลูกๆได้เล่าเรียน มีเงินเลี้ยงดูครอบครัวให้อยู่อย่างสบาย แต่จะมีใครรู้บ้างว่า ระยะเวลากว่า 20 ปี กับอาชีพก่อสร้างของชายผู้นี้ ต้องอยู่กับความทุกข์มาโดยตลอด ชีวิตเหมือนเป็นคนร่อนเร่พเนจร ไม่เคยได้กลับบ้านเลย หลายครั้งก็ถูกโกงค่าจ้าง ถูกเอารัดเอาเปรียบสารพัด กลายเป็นโรคปวดหัวเรื้อรังที่รอการรักษา แต่ที่ยังทนอยู่ได้ เพราะกำลังใจจากครอบครัวเท่านั้น
ก็ปัญหามันเยอะเมื่อละปัญหาเรื่อง ค่าใช้จ่ายเรื่องคนงาน
อืม
ครับเรื่อง ก็ไม่ จ่ายค่าทำงานอะไรต่ออะไรแบบนั้นแหละ
อื
ครับ
ม เราโดนคนที่จ้างเนี่ยเบี้ยวไม่จ่ายเงินบ้างไหม
มีครับ
มี
มีต้องรับผิดชอบเอาเองแล้วแหละครับ
อืม อืมช้ำใจไหมตอนนั้น
ช้ำใจผมเคยไปถึงชุมพรนะไปทำงาน
ครับ
เสร็จแล้วก็เบี้ยวเขาไม่ให้ตังค์ต้องผมต้องมาทำงาน เปลืองให้ลูกน้องแล้วใช่ไหม
อืม
อยากกินเองก็ไม่ค่อยมีต้องมาทำงานเปลืองให้ลูกน้องแล้ว
อืม คือเรามีลูกน้องอยู่
ใช่
เงินก็โดนเบี้ยวเราก็ต้องมาดูแลลูกน้องเราอีก
ใช่ ใช่ถ้าเราไม่รู้แรงน้องต่อไปเราก็ไม่มี คนมาทำงานให้พอเราปล่อยไปทำถึงเบี้ยวเขาใช่ไหม
อืม ครับ
ทุกคนพอไปทำงานต้องหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวทั้งเพ
อืม
ครับ
ท้อไหมครับตอนนั้น
ท้อแต่ว่า มันไม่ท้อยกว่าเราท้อยไม่ได้เพราะเรามันอาชีพใช่ไหมครับถ้าเราทำงานนั้นไม่ได้เราก็ไม่รู้อะไรมาเลี้ยงครอบครัวเพราะเป็นอาชีพ ครับ
แล้วภรรยาพี่ให้กำลังใจพี่ยังไงบ้าง
ก็เขาบอกว่า ทำไปเรื่อยๆนั้นเลยมั้งได้มั้งเขาเบียร์มั้งไม่ปื้อเขามีปัญหาเขาต่อเบียร์เราใช่ไหม เรามีปัญหาก็เรารับต่อไปแล้ว ครับอยู่นั้น
ก็สู้มาตลอดเป็นกำลังใจมาตลอดแล้วเรามีลูกได้ไหมครับตอนนั้น
สู้ มีครับมีลูกสองคน ขึ้นโรงเรียนด้วย
เมื่อลูกๆเรียนจบมีงานทำกันหมดทุกคนเขาจึงตัดสินใจเลิกอาชีพก่อสร้างที่สร้างแต่ความทุกข์ให้กับเขามานมนานกว่า 20 ปีโดยเปลี่ยนชีวิตตัวเองไปเป็นชาวสวนยางพารา
แล้วอะไรที่ทำให้เราเปลี่ยนจากอาชีพก่อสร้างมาเป็นชาวสวนยางพารา
ผมทำอย่างนั้นก็ ผมมีเงินอยู่ก้อนนึงว่าถึงอ่ะ เขาขายถีก็มาซื้อถีพอซื้อถีก็เริ่มปลูกยางพาราก็ทำงานยังทำงานไปเรื่อยๆแล้วใช่ไหม
ครับ
นี่ผมเพิ่ง
แต่คือตอนนั้นเราก็เริ่มเบื่อหน่ายกับอาชีพก่อสร้างแล้ว
ใช่เราคิดว่าสักวันถ้าพอย่างเราเริ่มได้กรีดได้เราก็ยึดมาทำงานส่วนตัวดีว่าไม่มีปัญหามาก ครับ
แล้วช่วงแรกๆที่ทำสวนยางพารานี่เป็นยังไงครับตอนนั้น
ก็ นั้นดูแลเหลือนั้นนะถึง เราว่าให้มันย่อยเร็วๆว่าปุ๋ยนู้ปุ๋ยนี่ก็ลองเรื่อยใช่ไหมครับ ปุ๋ยเคมีปุ๋ยชีวภาค
ลองมาหมดแล้ว
ลองมาหมดใช่ไหมครับ
แล้วพอมาใช้นวัตกรรมดินดีมาใช้ทอสของอาจารย์ประเสริฐนี้เราเห็นความแตกต่างยังไง
ความแตกต่างกันนี้มันดินเริ่มจะดีขึ้นมีไส้เดือนมีอะไรนั้น ครับ ถึงดินรู้สึกมันหลวนซุยขึ้นมามาก ถึงพอมากรีดยางก็รู้สึกว่าหน้ายางเปลือกมันจะนิ่ม
หน้ายางเปลือกจะนิ่ม
ครับ
แล้วปริมาณน้ำยางเป็นไงครับ
มันเพิ่มขึ้นแต่ก่อน ปุ๋ยเคมีบางทีเราใส่ได้แล้ว มันก็เพิ่มเหมือนกันแต่ว่าอายุการเพิ่มนี่มันจะน้อยว่า
เมื่อก่อนพ่อแม่ฉันยากจนคนแค้นแสนรำเค็ญ เช้าเย็น ต้องออกไปทำสวน ท่านพร่ำสอนจงเรียนสูงสูงมุ่งเอาใบปริญญา ไม่ต้องมา ลำบากเหมือนแม่พ่อ มาวันนี้ ฉันเริ่มเข้าใจ ว่าดินดีมันเป็นอย่างไร พอกันทีเคมีลวงตานำพาแต่ความยากจน จะไม่จน อีกต่อไป หลังเป็นสายน้ำยางไหลดังอุ่นไอ น้ำนมแม่ จะกลับไปเฝ้าดูแล สวนยางด้วยดินที่ดี เหนื่อยพอแล้วจะพอจะแม่จะลูกขอตอบแทนพระคุณปลดหนี้สินหนี้ความทุกข์ระทมตรอมตรมจากสารเคมีจะกลับไป คืนชีพด้วยดินที่ดี เพราะดินที่ดีนั้นให้ธาตุอาหารให้ความชุ่มชื้นให้ไส้เดือน ให้ปลา ให้สิ่งมีชีวิต ให้ความอุดมสมบูรณ์ ให้ผลผลิต ให้ความมั่นคง ให้ศักดิ์ศรี ให้อิสรภาพ ให้ชีวิต ให้ความเป็นไทยกลับคืนมา
พ่อแม่หนูก็มากมายหนี้สินภาวะดิน ทุกคืนตกกลางคืน ต้องออกไปกรีดยาง ท่านพร่ำสอนจงเรียนสูงสูงมุ่งเอาใบปริญญา ไม่ต้องมา ลำบากเหมือนแม่พ่อ มาวันนี้ ฉันเริ่มเข้าใจ ว่าดินดีมันเป็นอย่างไร พอกันทีแค่มีลวงตานำพาแต่ความยากจนจะไม่จน อีกต่อไป หลังเป็นสายน้ำยางไหลดังอุ่นไอ น้ำนมแม่ จะกลับไป เฝ้าดูแล สวนยางด้วยดินที่ดี เหนื่อยพอแล้วจะพอจ้าแม่จ๋าหนูขอตอบแทนพระคุณปลดหนี้สินหนี้ความทุกข์ระทมพร้อมตรมจากสารเคมี จะกลับไป คืนชีพด้วยดินที่ดี
เพราะดินที่ดีนั้น ให้ธาตุอาหารให้ความชุ่มชื้นให้ไส้เดือน ให้ปลา ให้สิ่งมีชีวิต ให้ความอุดมสมบูรณ์
ให้ความอุดมสม
ให้
ให้ผลผลิต
ให้ความมั่นคง
ให้ความมั่นคง
ให้
ให้ศักดิ์ศรี
ให้สารภา
ให้สารภา
พ
พ
ให้ชีวิต
ให้ชีวิต ให้ความเป็นไทยกลับคืนมา
ให้ความเป็นไทยกลับคืนมา ดินที่ดี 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 ดินที่ดี
ทุกพื้นที่จริงๆครับ นี่ก็มาก ไส้เดือนก็เต็มไปหมดเลยครับตัวเล็กตัวใหญ่ ขนาดฝนตกนะครับเนี่ย ปกติฝนตกอย่างนี้คือไส้เดือนมันก็จะหนีไป
แม้จะมีรายได้ดีจากอาชีพเดิม แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่เงินทอง แต่กลับเป็นความสุขจากการได้อยู่กับครอบครัว และได้ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ เรื่องราวของชาวสวนผู้นี้จะเป็นอย่างไร เชิญติดตามรับชมและรับฟังทอชทีวีดินเปลี่ยนชีวิตตอน สวนยางเมืองคอนได้ในตอนต่อไป